อู้อย่าเอามือขึ้นเดี๋ยวเขาสิหู เอามือลงก่อน สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะคะมีเสียงนกเสียงกา เสียงปลาไหลร้อง เสียงเป็ดร้อง นะ วันนี้แม่ควานก็อยู่บนรถขนช้างนะคะนี่ มาอยู่บนรถขนช้าง นี่มารับโค้กวันนี้โค้กทำตัวช้ามากเลยวันนี้ มีคนมานั่งรอด้วยนะคะเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครแค่หันข้างหลังหรือว่ามองเห็นข้างๆก็รู้แล้วว่าเขาคนนั้นเป็นใคร นี่ควานของเขาก็ ดึงโซ่ขึ้นหัวช้างก่อนนะคะนี่ อ้าวสิหมุนไปทางใดนั่น เต้ยมันสิหมุนไปทางใดมันวัน โอ้ยเนาะเขาใส่ยาสิออกกล้องเมื่อไหร่จะเบนกล้องมาให้ผมสักที
มาพี่ มา
เดี๋ยวเจอลูกพี่ใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวบุญส่งเดี๋ยวโดน
เอาเราไป ตรวจไปข้าว โอ้ถือเช้าเย็นเลยบอกฟัง กูกับยูทูบไปแห่งานยูทูบเลย
เฮ็ดหยังมานี่เฮ็ดหยังก็ต้อง อย่าเฮ็ดแห้งเด้อเดี๋ยว เฒ่าแก่ข่อยตื่น
อยากกันบ่เนี่ยสิ
ขนาดเป็นมานี่โวกเวกโวกเวกเลยเด้อเอ้ย
เอาหลังไปแบบนี้บ่
หึ
หลังไป
หนีหลัง มาแล้วบุญส่งมาแล้ว น้องชายเขามารับพี่ชายเขาวันนี้ น้องชายบุญส่งมารับไทยโค้กโอ้ขาที่5ก็ออกนะโค้กวันนี้ขนุนพักผ่อนนะจ๊ะวันนี้ อีกหนึ่งงานก็คือวันที่23มีนาก็ไม่มีงานละ เมษาน่าจะอยู่ได้3งานจะมีที่3งานเดือนเมษา นั่น
จักหมูยังไงซึ่งมันเกี่ยวหมากขึ้นหมดเนาะไว้ฟังอยู่เลย
อย่าติงคิง อย่าติงคิงทำไมส่ง ตาโตมากเลยบุญส่งนี่ อาหารการกินเหลือเฟือ บุญส่งไม่กินแล้ว โอ้ถ้าจะนอนหลับเมื่อคืนถ้าจะนอนหลับฝันดีช้างสามเชือก มีหมอนให้หนุน อาทรง เสือกมันคืออันนี้ได้เตย คือบล็อกโซ่เอา
ว่าโคตรมาเบียดนี่เหรอ มาคิดว่า
เอาวัวเอาทิ้งแต่ไม่ช่องแต่งไอ้บอยบิ๊กงอดเลย คัดงานในเต้ย
รู้อะไรมั้ย ลุก น้ำเขียวเลยลุกเลย ลุกลุก ลุกลุก
เห็นบอกเขาจะให้เจ้าคัดงานได้วันนี้
เดี๋ยวลุก เดี๋ยวว่านี่หรอก
สุดแขน แขนสุดแขน ออกกำลังก่อนบุญทรง หญ้าก็เยอะอ้อยก็เยอะ ถ้าเยอะแบบนี้ช้างมันพากันกินถ้าน้อยๆนี้แย่งกันนะ เดี๋ยวโคกขึ้นไปหมดไม่เหลือบุญทรง
บุญหมอนไม่ ก็ติ
ก็ได้ไม่ได้
คิดชอย ยังไม่ชอบกัน ฮะ
ฉีดขาหลังให้ก่อน อาบน้ำให้เพิ่นในเต้ย คือบ่แกล้งเพิ่น มันบ่กล้าได้นี่ยันถึกดา เศร้าเด้ยันถึกดา ทรงลบลบ ของแท้มาบุญทรงลบเลยลูกพี่ใหญ่มาแล้วดิเห็นไหมนี่
อ๋อ
<laughs> ลบว่าบุญทรง ลบว่าดันอาทรงเนี่ย ติดง่าติดง่า ลบลูกพี่หน่อยทรงเอ้ย ต้องล็อกคอนะคะ ไม่ว่าช้างพลายช้างพังถ้าขึ้นคู่นี้ต้องล็อกคอทั้งสองเลย โอ้บุญทรงหยุดกินหญ้าแล้วบุญทรง โอ้ย พ่อลูกพ่อลูก ไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวยามนั้นมันสิลงมาได้ จักสิลงทางใดบัดนี้ขึ้นได้ลงไม่ได้ครับ เอ๊ะถอยไปข้างหน้าหน่อยนึงก็เร็วตัวเนาะ
พอแล้วพอต้องมามันได้เลย
ไหน <laughs> บ่ทันได้
ยก
ฮะ ถ่ายรูปกอดข้อกันเหมือนแคปหน้าเจ้าให้นี่ เจ้ากากอดข้อเขาบ่ <laughs> ไปเรียบร้อยแล้วเดินทางโชคดีปลอดภัยนะคะทั้งควาน ทั้งช้างสวัสดีค่ะ